คลิปนี้นะครับเป็นการเฉลยว่าเราจะทำยังไงให้สามารถแยกต้นมะพร้าวทั้ง 12 ต้นออกจากกันโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส 2 รูปนะครับซึ่งต้องใช้ความคิดแบบคิดในมุมที่แตกต่างครับเพราะว่าในความรู้สึกของเราเนี่ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงๆแบบนี้ถูกไหมครับถ้าเรามี 2 รูปนะครับเอาไปวางเพื่อจะแบ่งต้นมะพร้าวออกจากกันเนี่ยมันก็จะได้อยู่แค่ 2 ด้านแค่นี้เองนะครับถ้าเราขยายขนาดออกนิดนึงนะครับก็จะสามารถครอบต้นมะพร้าวได้เยอะขึ้นแต่ ก็ยังมีต้นที่เหลือที่เรายังไม่สามารถจะครอบมันได้นะครับทีนี้ถ้าเราลองหมุนละครับปกติเราก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าเราหมุนให้มุมแหลมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วก็ข้างๆเนี่ย เราก็เห็นว่ามันสามารถที่จะครอบ ลงไปใน ต้นมะพร้าวได้แล้วก็ช่วยแบ่งให้ต้นมะพร้าวเนี่ยแยกออกจากกันได้ทั้ง 12 ต้นโดยไม่มีต้นไหนที่มีพื้นที่ติดกันถ้าชอบคลิปความรู้แบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตเป็นประจำทุกวันครับ